ผมเสียต้องบำรุง ผมรักคุณต้องทำไงอะ ล้อเล่นค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ปอก็จะมาแชร์นะคะ เคล็ดลับการดูแลเส้นผมของปอกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะว่าปอเนี่ยดูแลเส้นผมของปอยังไงกันนะคะ และนี่ก็คือเคล็ดลับการดูแลเส้นผมของปอค่ะ HBalanzeSerum นะคะ เขาเป็นเซรั่มบำรุงเส้นผม ให้เส้นผมของเราเนี่ยแข็งแรงมากยิ่งขึ้นค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าข้างในกล่องเนี่ยลักษณะของเจ้าเซรั่มขวดนี้นะคะ เป็นยังไงค่ะ
H-Balance นะคะ เขาจะช่วยฟื้นฟูผมเสียให้แข็งแรงขึ้นค่ะ ผมที่เคยหลุดร่วงนะคะ ก็จะหลุดร่วงยากค่ะ แล้วก็ปรับสภาพเส้นผมหนังศีรษะเนี่ยให้ดูมีvolume เงางาม มีน้ำหนักจากโคนจรดปลายเลยล่ะค่ะ ด้วยส่วนประกอบที่สำคัญอย่างคาพิซิลนะคะ จากประเทศแคนาดาทำให้เรามั่นใจในประสิทธิภาพของเขาได้เลยล่ะค่ะ
วิธีใช้เนี่ยง่ายมากๆเลยนะคะ ใช้แค่วันละ2ครั้งนะคะ เช้ากับก่อนนอนค่ะ เราก็ใช้เซรั่มตัวนี้นะคะ บำรุงเส้นผมและก็หนังศีรษะของเราค่ะ
Stay Confidence ผมสวยหนานุ่มเงางามเป็นทรง ไม่ว่าจะ going out หรือ stay in เพราะทุกวันเป็นวันพิเศษของคุณ มาเนรมิตทุกช่วงเวลาให้คุณมีความมั่นใจ
ผมสวยสุขภาพดีครบจบในหนึ่งเดียว ต้อง HBalanzeSerum เท่านั้นค่ะ